อาตมาภาพจะแสดงธรรมปฏิสันถารฉลองศรัทธาญาติโยมเรื่อง โลกธรรมแปด โลกธรรมแปด คือสภาพธรรมดาของโลกนี้ ที่ครอบงำจิตใจมนุษย์ประกอบด้วยธรรมะแปดประการคือหนึ่งคืออิทธารมณ์คือสิ่งที่น่าปรารถนาเช่นได้ได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญและก็ได้สุขหนึ่งได้ลาภหมายถึงการได้รับทรัพย์สมบัติเงินทองหรือความโชคดีต่างๆที่เป็นลาภลอยก็ดีหรือเกิดขึ้นเพราะกำลังแห่งบุญของเราก็ดีสองยศหมายถึงการได้รับการแต่งตั้งหรือการได้รับตำแหน่งหรือฐานันดรศักดิ์เช่นทหารตำรวจหรือทางพระพุทธศาสนาก็ดีสามสรรเสริญหมายถึงการได้รับยกย่องเชิดชูหรือการได้รับการยอมรับจากองค์กรหน่วยงานต่างๆในทางที่ดีสี่สุขหมายถึงความสุขที่เกิดขึ้นหรือความสุขที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ดีส่วนอนิฏฐารมณ์คือสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาเช่นเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาแล้วก็ทุกข์ได้แก่หนึ่งเสื่อมลาภหมายถึงการหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยมีเคยได้ทรัพย์สมบัติที่เคยมีก็หมดไปสิ้นไปสองเสื่อมยศก็คือหมดตำแหน่งหมดฐานันดรที่เคยได้รับการยอมรับจะเป็นทางพระพุทธศาสนาเคยเป็นเจ้าคุณเป็นพระราชเป็นตำแหน่งไหนก็ตามถ้าสิกขาลาเพศไปก็เป็นปุถุชนคนธรรมดา สาม นินทาหมายถึง การที่ พูดถึงเรื่องผู้อื่นในที่ลับหลัง หรือ การ พูดถึงเรื่องผู้อื่น ทั้งเป็นเรื่องจริงบ้างหรือไม่จริงบ้าง ในที่ลับหลัง สี่ ทุกข์หมายถึง ความยากลำบากทั้งทางกายและทางใจ เป็นสภาพที่อดทนได้ยาก หรือความเจ็บป่วยทั้งทางกายและทางจิตใจ ซึ่ง เป็นสัจธรรม ของโลกนี้ที่ครอบงำจิตใจมนุษย์ ถ้าเรารู้เท่าทัน เราก็จะ ไม่ เป็นทุกข์ เศร้าหมอง ในสภาพความเป็นจริงที่เราต้องเผชิญ ในโลกนี้ และดำเนินชีวิตได้อย่างสงบสุข ถ้าเรารู้เท่าทันโลกธรรมแปดนี้ เมื่อเรา ได้รับ สิ่งที่น่าปรารถนา เราก็รู้เท่าทัน แล้วก็ไม่ประมาท เมื่อเรา ได้รับสิ่งที่ไม่น่าปรารถนา เราก็มีสติ และ มีสติ ในการประคองชีวิต เพราะ ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้จะเป็นพระ หรือเป็นข้าราชการทหารตำรวจ เป็น นักข่าวหรือเป็น ข้าราชการในใดก็ตาม ก็ไม่ได้หยาดมาจากฟ้า ทุกคนก็ มีทั้งคนดี และกำลังจะดี หรือคนไม่ดี เพราะฉะนั้น ทุกอย่างก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เราก็ต้องใช้สติปัญญาพิจารณา มีความอดทนอดกลั้น ไม่ไปเพ่งโทษผู้อื่น อย่างเช่นเรื่อง พระ กับสีกากอบ ซึ่ง ทำให้วงการสงฆ์ก็ได้รับ ความเสียหาย พอสมควร แต่ถ้าย้อนไปในอดีตในสมัยพุทธกาลพระสุทิน ท่านก็เป็นจุดเริ่มต้นของการ เสพเมถุน ข้อแรกของพระวินัย และต่อมาพระเจ้าอโศกก็ได้สังคายนาก็ได้สั่งประหารไป หลายแสนรูป มันก็มีมาอยู่แล้ว แต่มันไม่มี YouTube Facebook ไม่มีการประโคมข่าว ถ้าเราไม่ไปเพ่งโทษไม่ไป ทำเอาจิตใจของเราไปขุ่นมัวกับเรื่องเวรกรรมของคนอื่นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกนี้ เพราะฉะนั้น ก็ต้องย้อนกลับไปหาพระธรรมคำสอน หาหัวใจของพระพุทธศาสนา ก็คือ ละความชั่วทำแต่ความดี ทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็ทำกุศลให้ถึงพร้อม ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็ถือว่าใช้ได้ สุดท้ายนี้อาตมาภาพ ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลายที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าหุงข้าวต้มแกงหาข้าวปลาอาหารหวานคาวมาถวายพระภิกษุสามเณรที่วัดแห่งนี้จงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยๆด้วยเทอญ
สา
สาธ
ธุุ